พี่น้อง ถ้าฟังเสียง
ต่อต่อต่อ
เอาเลย
ขึ้นอีก
เอาเลยไฟไล่เนี่ย
เอาอีกเนี่ย
มึงซักผ้ายังน้อง ซักผ้ายัง ไอ้ทีนี้กล้องเข้าไปเด้อน้อง
เออ
ไอ้ทีนี้กล้อง เด้อ
ยาเลยยา
กูบอกไอ้เด้ดีเด้นี่
โอ้ย
ขอเด้นิดนึงเด้อ
โอ้ย
เอาผ้าใส่ผ้าซะก่อนใส่ผ้าซะก่อนแป๊บนึงแล้วก็ร้องเพลงไฟไล่ ไอ้ทีเด้เด้อหนึ่งสองสามไปเด้อนี่
ไฟลาย
มึงใจไป มึงใจผ่าไป มึงใจผ่าไปนี่
นั่งมาแล้วจะนั่งถอดผ้า
กูบ่ตัด เอาไหมน้อง
เห็นอยู่ว่าหันเห็นอยู่
เพลงอีหยังวะ
ฮะ
อันนี้ลองอยู่ที่แซมเลย ลองแท่นไผ่เลย
ลองเข้าให้มันลองไฟลายไฟลายอีกรอบนึงแล้ว
ไฟลายเหมือนแรงเลย
ลองรอบนึงเนาะ
จำไม่ได้
น้องแง้มมือกล้องเนี่ยเนาะ
เบิ่งกล้องเนี่ยน่ะ
น้องเห็นกล้อง
เบิ่งกล้องเนี่ยเอาเงี้ยหน้าใส่กล้องเนี่ย
ไฟลายไฟลายนะ
โอเค
เห็นน้ำก็ดอยอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งผลงาน
โอ้ย
ไปเบิ่งผลงาน
เห็นน้ำก็ดอยอยู่เว้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้
ดีนะแต่ก็นั่งขี่มาแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนมันจะได้ซับกินหมด
บ่ายสอง
บ่ายสอง
ไอ้สอง
รถพ่อต้นมา
เข้าที่เลื่อนไปนั่นอีกเนี่ย
200 กว่าโล
ว่ามันบุรีรัมย์โมเมนต์ตัวนี้
อืมคุณหาร
ไปคุณหัน
คุณหารเด้อพ่อเอ้ย
เห็นไหน เห็นดี
หัวยุได้ยุได้ยุ
โอ้ยเนาะ
สาผมก็
ปลายลาย
แอบถ่ายพระเอกอาบน้ำ
รีบดูก่อนโดนลบแอบถ่าย
เจอแล้วพระเอกแซม โดนแอบถ่าย
ก็จะว่าพิมพ์เข้ามาแอบถ่ายไปเลย
เมื่อไร
เหลืองทันทีเลย
ว่ารีบดูก่อนโดนลบจะดีกันนะ
ตอนนั้น
ผมเคยใส่คอนเทนต์แบบรีบดูก่อนลบอยู่ได้เยอะ
ตอนนั้นเมื่อนั้นน้ำตาลอยู่นี่ก็เลยตั้งกล้องขึ้นมาแอบถ่าย
เมื่อไร
ติดเหลืองเลย
เออ
ข้ามมาแอบ
โอ้มันอ่านเขาออกมันลงแต่ว่าแอบ
ติดเหลือง ได้ลบได้แก้อันนี้ไหม
บัดพ่อเหตุการณ์นั้นบอกเรื่องอวัยวะเพศมันที่จับบ่ได้
มันหมักว่าจับ
มาก
เพราะว่าถ้ามาแอบเนี่ยมันซุ่มเสี่ยงไหมแต่ว่าขั้นตอนจะอันนี้คือเปิดเผยไปแล้ว
เออ อาจจะเป็นไปได้
ไอ้ช่วงนี้นี่งดรับงานบ่
งดรับงานครับผม
เป็นยังคือจังต้องงด
เอารถไปปรับปรุง ปรับปรุงแม็ก
อ๋อบ่แม่นงดบ่ได้ยุติยุติ
เออยุติยุติ
ยุติการรับ
แม่นยุติยุติ
ข่อยแล้วตื่นตกใจเบิด
ยุติยุติ10กว่ามื้อ
เออ ยุติ
ยุติ10 กว่ามื้อ
นี่ อ้ายข่อยคือยุติรถแห่เนาะวะ
สรุปมื้อวานได้ถือค่าปรับบ่
บ่รู้เด้บ่ได้เอารถไปเพราะว่าเอารถไปเฮ็ดทางอู่เพิ่นน่าสิเอาไป
แล่นผ่าน
อ๋อแดนผ่านเห็นเลยแม่นบ่
ห่วย คือดากรถคันนี้คือขุ่นๆคือสีเขียวขุ่นๆวะน้องมิ่นบ่นอ
แม่นบ่บาดแม่นอีหลี
โอ้ยไปข้างๆแม่นอีหลีวะ โอ้ จอดอยู่ด่านเนาะ ถือกหยังเนาะวะ
<laughs> คือบ่เคลียร์ให้เราเนี่ย
เออ
คือบ่เคลียร์ให้เราเนี่ย
จอดอยู่ไสบ่จอดไปจอดอยู่ด่านเออเดี๋ยว
จอดอยู่ด่าน ถือกหยังเนาะวะ
บอกกัน บ่ทันครบ
เออจับตรวจเหี่ยวซะแล้ว
เออ
เออ
เอออิหยังก่อเมื่อวานอิหยังก่อ
อันมือว่านมือก้อนเนาะ
เออ
แล่นผ่านมา เห็นดากเขียวๆดอก
เออ
โอ้ยคือรถอ้ายเถอะวะ
น้องมิ้นบ่
น้องมิ่นบ่เนาะวะไปเบิ่งข้างๆห้อยอีหลีตัวเนี่ยสิเนาะ
แม่น
ก็ได้มาจอดอยู่ด่านเนาะสนอก
เพิ่นคือบ่เคลียร์ให้อ้ายแหน่
ว่า เอากินกันถ่ายคลิปอยู่ตัวไอ้เข็มรถอ้ายถือกันอยู่ด่านพะนะไอ้เข็มไอ้ไส้
บ่ บ่แม่นนะ ไอ้ไปเช่าพื้นที่จอด
ว่าไปเศร้าอยู่หันซะได้เลยนี่
ลืมจ่ายค่าเช่า
มีผู้ดูแล
เออลืมจ่ายค่าเช่าเพิ่นแหมบ่เลยเออก็เลยเอาไปจ่ายค่าเช่าเพิ่น
เออ เออ
เออมีผู้ดูแลพร้อมเด้
จ่ายค่าเช่า
เออมีผู้ดูแล
พี่ตำรวจดูแลให้
ว่าเอ้า รถอ้ายอีหลีตัวสนอก
ไป
เจอ
อาบน้ำอาบท่าเราไป
ยังเลย
ได้ร้องเพลง ปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณคือเฮาอยู่บ่
<laughs>
บ่
มันเบิดสมัยปุ๋ยรุ่งอรุณแล้วเนาะ
<laughs>
ปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณได้เฮา ได้เสือปุ๋ยพุ่นล่ะ ลืมเบิดล่ะ มาว่าบอกแซมนี่ไฟลายไฟลายไฟลาย ไฟลาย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  เอา
เดี๋ยวถามฮอดหยุดการยุติบ่หันบ่ทันจบอยู่ยุติฮอดไส
ว่า ยุติฮอดสิ้นเดือนเฮานี่ล่ะแม่น
สิ้นเดือนนี่บ่
ยุติฮอดสิ้นเดือนเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ฮอดสิ้นเดือน
เพราะว่างาน
แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะมีงานอยู่
มันมีแล้วเด้เดือนกุมภาพันธ์มันก็มีงานแล้ว เพียงแต่ว่าเดือนนี้น่ะจริงๆแล้วว่าแล้วปีใหม่
อืม
คือเอารถออกมาเฮ็ดก่อน โอ้บ่แม่นเอารถออกมารับงานก่อนปีใหม่ รถมันเสร็จแล้วล่ะแต่ว่ามันยังบ่แล้ว 100%
อืม
เอามาเฮ็ดเอามารับงานก่อน แล้วก็แล้วงานหลังปี วันที่4ว่าสิเอาไปตั้งแต่วันที่4พู้นล่ะ แต่ทีนี้มันมีงานเข้ามาอีกก็เลยรับอีกก็เลยแล้วงานวันที่9ก็เลยว่า ถ้ายังสิรับอีกอยู่มันสิบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจบ่รับ
สรุปแล้วคือรถมันบ่ให้แล้ว100%บ่
แม่นก็เหลืออยู่ประมาณ 0.5% นี่ล่ะ
มันคือเหลือหน่อย
ก็มันก็รถมันแล้วแล้วแต่ว่ามันบ่ทันแล้วคัก คือ
มันบ่เต็มร้อยก็เลย
แม่นมันบ่ทันเต็มร้อยคือระบบไฮดรอลิกน่ะมันยังบ่ทันดี
อ่า
ก็เลยเอาไปปรับเปลี่ยนระบบไฮดรอลิก ก็
อืม
ระบบไฮดรอลิกแล้วก็พื้นที่เพื่อที่ว่าเราสิใส่ไฟเพิ่ม เพราะว่าไฟมันยังบ่ทันเต็มคักปานใดบ่ทันแจ้งคักปานใดตั้งแต่เอาไปงานหมอหนุ่ยตอนนั้นบ่ทันมีไฟแสงสีบ่ทันมีไฟอิหยัง
อืม
แม่น
แม่นมีแต่ไฟส่องสว่างซื่อๆไฟส่องสว่าง
อืมต้องเพิ่ม ตรงนี้ โอเค
บัดทีนี้เดือนกุมภานี่ก็ เจอกันเลยล่ะแสบตาเลยล่ะเจ้าภาพ
อืม
กำบักพริกหว่านใส่ตากัน
<laughs>
บ่ได้เกี่ยวกับรถแห่เลย
บ่ได้เกี่ยวกับรถแห่
รถแห่ไปหอดกำอีกวันใส่ตาเจ้าภาพด้วยตัวนี้
เออ เจ้าภาพหยอกกันเด้อ
โอ้
กำพริกผงหว่าน
นะครับเอาช่วงนี้งดรับงานอยู่
ยุติซะก่อนยุติซะก่อนให้น้องๆพักเด้อเขาลุยงานกันปีใหม่เขาเมื่อย
ฮอดสิ้นเดือน พัก อ่า
ให้เขานอน
เอาผ่านมาจากงานแล้วนี่ตั้งแต่รถแล้ว
ฮ้วยว่าแม่นคันนับตั้งแต่อั่น รถบ่ทันแล้วคักเลยก็ เกือบ20งานอยู่เดะ
โอ้
เกือบ20งานอยู่
โอเคโอเค
11 12 13 13 14 15งาน 16งาน
ก็ถือว่าสุดยอดครับ รถแห่ไอเกม ถือว่างานหลายขึ้นเรื่อย
แม่นเจ้าภาพก็ทักเข้ามาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็ อยากฝากไปบอกว่าอย่าถามซื่อๆก็จ้าง
ๆเออ อ่า เออ
ถามแล้วก็จ้างนำก็เข้าใจอยู่ดอกบางหม้องเจ้าภาพบางหม้องเพิ่นก็ถามเช็กราคาใส่กันนั่นล่ะถ้าผู้อยู่ใกล้เพิ่นมันก็ราคามันก็สิ drop ลงแต่ว่า
เออ
option มันอาจสิบ่คือกันกับของเราเพราะของเรามันเป็นรถใหญ่12ล้อ option มันอาจจะแตกต่างกัน เพราะว่า ของเราน่ะมันบ่แม่นว่าเฮ็ดรถขึ้นมาแล้วก็รถจอดอยู่บ้าน รับงานแล้วก็พอได้งานปุ๊บไปเช็กเอานักดนตรีไปเช็กเอานักร้อง ของเราบ่แม่นของเรามันเป็นทีมเป็นวงเลย
อืม
เอาซื่อๆก็ส่ำเป็นวงดนตรีวงหนึ่งเพราะว่าของเรามีทั้งรถมีทั้งทีมนักดนตรีแล้วก็ทีมนักร้องอยู่พร้อม
อืม
นอกจากว่าเจ้าภาพว่าโอ๊ยอยากได้ผู้นั้นเพิ่มเด้อล่ะอยากได้ผู้นี้เพิ่มเด้อล่ะ ศิลปินผู้นั้นผู้นี้เราก็จั่งหามาเพิ่มให้เอาแต่ว่าคือเราก็เล่นกันเป็นวงอยู่แล้วสกริปต์ของเราก็คือ ถ้าสมมุติว่ามาไผมามันจั่งซี้อยากร้องเพลงหยังก็เขียนใส่โลดเดะ
อ่า
บางทีมันก็อาจจะทำให้สกริปต์ดนตรีการเล่นบ่ลื่นบ่ไหลปานใดอันนี้ก็บ่ได้ว่าผู้ใดเดะหมายถึงว่า ถ้าสมมุติเช็กมานะถ้าสมมุติเราเช็กมา มันก็สิบ่ได้ตรงใจ เราปานใด ก็เลยเราก็เลยอยู่เป็นทีมตัดสินใจอยู่กันเป็นทีม มากินก้อนเกลือนำกันซะก่อนช่วงแรก
อืม
อาสู้ไปล่ะ เดี๋ยวการงานเพิ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆขอให้งานหลายๆอ้าย
สาธุสาธุครับน้อง ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
นะครับขอบคุณครับผม มาแวะหาไอ้ไส้ครับอยู่